You and my friends.
โอเค สวัสดีครับพบกับผม Kong Redfield ครับ อ่า แล้ววันนี้ผมอยู่กับเกมออนไลน์เกมหนึ่งนะครับ ก็คือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งวันนี้ได้เปิดทดสอบโค้ด beta นะครับ อ่า เปิดวันนี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยาถึงวันที่ สามสิบ กันยานะครับ เปิดจริงวันที่ แปด ตุลานะครับ มันคือเกมอะไร ก็คือเกม Weapon of My Technology นะครับ อ่า เป็นเกม เป็นเกมแบบว่าแนวจีนออกจีนนะ แต่ว่าไม่ใช่แบบจีนแนวเก่าอะครับ ก็ไม่เชิงแนวเก่าอะครับ อืม จะเป็นยังไงก็ต้องเข้าไปดูเองนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปดูเลยครับ ซึ่งเกมนี้ก็ยัง ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ อ่า ซึ่งเป็นกราฟิกที่สวยก็สวยใช้ได้นะครับ โอเค ผมจะมาเข้าสู่การดูตัวละครกันนะครับ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อ่า เลือกเผ่านะครับ อันนี้คือเผ่า วาวาจาก้าว่ะวาจาวาจาร่ามั่วแล้ว อ่า มุ่งเน้นการฝึกโจมตีสุดท้ายเป็นหลักนะครับ ก็คือเป็นอาชีพหอกนั่นเอง คือหอกนะครับ ป้องกัน มันจะขึ้นป้องกันนะครับ ควรจะเป็นสายอ่า damage และสายถึกนะครับ ชุดเท่ไหมล่ะ เหมือนยศอากาศเลยอะ อาชีพต่อไปคือเยียวยานะครับ อ่า ง่ายๆเลยครับ ก็คือแบบว่า อ่า เชี่ยวชาญด้านการรักษานะครับ ก็คือเป็นหมอนั่นเอง เป็นพระนั่นเองครับ พระของเกมนี้นะครับ โอเค มีปีกด้วย เย็ดเค อาชีพต่อไปคือเวทนะครับ อย่างที่บอกเลยตรงตัว เวทเกมนี้ใช้ดาบคู่นะครับ มีเป็นมีดาบคู่เป็นอาวุธนะครับ เวทเกมนี้ เป็นอ่าไทเก๊กนะครับ ไทเก๊กด้วย อ่า เวท อาชีพต่อไปคือประชิดนะครับ เป็น อ่า มัน มัน เป็น เป็นแอสอะไรอะ เป็น assassin นั่นแหละครับ อาชีพนี้ก็คือ assassin นั่นแหละ อ่า ต่อไปนะครับ ระยะไกลนั่นคือธนูนั่นเองโซล่านะครับ โคตรเท่ครับ ก็จะเข้าไปคลิกดูแต่ละที่นะนี่ ตามนี้นะครับ เนี่ยหอกนะครับ โอเค กลับไปดูเยียวยา อ่า มีพัดนะครับ เป็นอาวุธ มีให้ได้เลือกทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับ ต่อไป อ่ หมอกนะครับ นี่ assassin นะครับ แทงแทงแทงจ้วงจ้วงจ้วงนะครับ ในเงามืดนะครับ ต่อไป Archer โอเค ธนูบนล่มเลยครับ นี่ก็เป็นอ่ะเพศหญิงเพศชาย นะครับ นี่ก็จะเป็นเพศหญิงเพศชายได้เช่นกัน นะ นี่แบบชุดโคตรเท่ครับ โอ้ยหอกบีทเปล่าวะเนี่ย พระเลือกชายได้ไหมได้อ่า เช็คนะครับ นี่คือการเช็คว่าเลือกเพศหญิงเพศชายได้ทุกทุกเพศทุกอาชีพหรือเปล่า โอเคได้หมดนะครับ โอเค assassin ก็ได้หมดนะครับ นี่ เท่ไปเลย โอเค กลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมได้สร้างไว้แล้วสองอาชีพนั่นเองก็คือหอกกับ Archer นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Archer กัน โอเค แค่ชุดเริ่มแรกก็เท่ซะแล้วอ่ะ เข้าไปดูกันเลย เข้ามาแล้ว ผมทดสอบไปสดๆเลยครับเมื่อกี้ โอเค เข้ามาแล้วครับ อันนี้ก็คืออ่าในเกมนะอ่าก็มีคนคนตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งอ่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่ นี่ก็เป็นให้ดื่มยาเปล่าวะ เอามาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะกดไม่ได้อ่ะ เอา เอช พี เต็มกำ โอเคครับ quest นะครับ มันให้ไปฆ่าไอ้กระต่าย อ๋อ รู้สึกว่าจะเป็น assassin นะครับ อ่ะเห็นใช่ป่ะ assassin จริงๆด้วย สัญลักษณ์ใช่เลย skill แรกจัดไป เอ้ย ถอยไปไกลเหลือเกิน อ่ะ ยิงธรรมดาก่อนดีกว่า นี่ยิงธรรมดาครับ นี่ครับ วิ่งยิงได้ แต่ว่าระหว่างกัน ระหว่างการวิ่งจะยิงไม่ได้ต้องหยุดก่อน หยุดวิ่ง หยุดวิ่ง หยุดยิง หยุดแล้วก็ยิง หยุดแล้วก็ยิง แล้วก็ใช้ skill กอด อ่า ประมาณนี้นะครับ กด C เนี่ย ตามนี้เลย เฮีย เกมนี้ไม่มี เอ ไอ ไม่มีบอทนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าคนจะไม่อยู่หน้าเกม ระบบต่างๆในเกมก็จะมี อ่า ตี อ่า สัตว์ขี่ สัตว์ขี่แน่นอน มีแน่นอนครับ สัตว์ขี่ และระบบต่างๆอีกมากมายนะครับ นี่คือภารกิจนะครับผม เจอคนละโว้ย นานๆเจอคนทีนะ นี่คือบรรยากาศในเกมนะครับ โอ้ ภาพก็โอเคนะครับผม สำหรับเรื่องชุดและกราฟิกผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมจีนที่มันแบบภาพชุด ชุดสวย อ่ะ ผมบอกได้อย่างหนึ่งแล้วว่าชุดสวยเกมนี้ เอฟเฟกต์ ผมให้ ผมให้พอใช้แล้วกัน พอใช้ขั้นถึง พอใช้ถึงระดับดีครับ ก็ถือว่า skill ก็โอเคครับ แต่ skill บอสนี่ เขาบอกว่าอลังการมากครับ กดรัวๆ ค่า ซี พี นี่คือค่าคะแนนอุปกรณ์นะครับ ทีนี้ใส่ชุด เป็นเครื่องมือ ใส่หมวกนะครับ ไม่เอาหมวกครับ ไม่เท่ เด็กหมวกออกได้นะครับ มีชื่อเสียงนะครับ ขีดจำกัด ชื่อเสียง ฉายานั่นแหละ โอเค อ้าว คลิกซื้อใช่ปะเนี่ย ซื้อมา อ้าว ซื้อผิด กรรม อ้าว กด B กระเป๋า ใส่ไปยังวะ โอเค ใส่แล้ว กด Space Bar กระโดดนะครับ หรือจะบังคับทิศทางด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ได้ หรือคลิกเมาส์เอาก็ได้นะครับ แต่มีระบบนำทางให้อยู่แล้ว นำทาง quest นะครับ บรรยากาศในเกมก็น่านอนนะครับ มีคนบอกมาในเกมแม่งน่านอนมาก นอน น่านอนตรงไหนวะ หมอนเต็มเลย อ่า เก็บ เก็บ อืม ต้องขอความอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง ก็เพิ่งเข้ามา test ยังไม่รู้ระบบ อ่า ต่างๆอะไรมากมายนะฮะ ก็จะบอก อ่า ก็จะแนะนำ อ่า ในเรื่องกราฟิกนะครับผม กราฟิกก็นะ ตามภาพนี้ครับ ผมปรับ ปรับ อ่า กราฟิกผมปรับสูงหมดแล้วนะครับ ตามหมดแล้ว อ่า อันนี้เป็น Assassin มั้งครับเนี่ย คือว่าจะให้ตีบอสมั้ง ไอ้สกิลนี้มันมีมาให้ทุกคนนะครับ มังกร โอ๊ยโอ๊ยเล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นกูแล้ว เฮ้ย มา มา มาดิ มาดิ มาดิหมูน้อย มา ยิงไกลได้เปรียบเว้ย กระโดดยิง เรียบร้อย ตายยังไงได้ แต่อย่าให้มันเข้าไปชิดตัวนะครับ ตัว ตัวเราเปราะนะครับ อย่าไปบวกมัน โอเค เดี๋ยวมาพูดเรื่อง interface กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเมาส์นะครับ ไอเทมเมาส์ เมาส์ยังไม่มีให้เรานะครับผม นี่เป็นระบบ skill นะครับ ง่ายๆเลย กด up จบเลยครับ skill status มีให้อัพไหม ไม่ครับ มันอัพให้อัตโนมัตินะ อ่า แล้วก็อะไรอีก อ่า สัตว์เลี้ยง มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีสัตว์ขี่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ quest มีระบบกิลด์ ธาตุนะครับ ต้องปลดล็อกตอนเลเวล ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็มีวอลลุ่มชั้นสูงนะครับ เครื่องราง อัปเกรดนะครับ ตามนี้ครับ ประมาณนี้ ระบบหลักๆนะครับ อ่า เป็นชุดใหม่นะครับ ค่า ซี พี ก็เพิ่ม โอเค อ่า ซื้อนะครับ กดซื้อ ตอนแรก อาจจะมีบั๊ก ผมเห็นบั๊กอยู่ ซื้อไม่ได้ ไปข้ามมอนนะครับ เนี่ยฮะ หน้าตานะ ถือว่าโอเคนะครับ ชุดเชิ้ต คล้ายๆซีนาไหม ผมว่าไม่นะ ผมว่าแตกต่าง ตายนะครับ โอเค หมดยัง เล่นหลายๆอาชีพนะครับ จะได้รู้ว่าอาชีพไหนเป็นไง แล้วผมก็จะไปทดสอบอาชีพพระแล้วอ่าฮะ อันนี้เป็นช่อง interface อะไรนะครับเนี่ย อ่า หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ช่วงทดสอบช่วง test นะครับ ถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนกันยา เปิดจริงวันเล่นวันที่ สิบแปด ตุลานะครับ อ่า บรรยากาศก็นะ น่านอนจริงว่ะ แม่ง โอเค ถ้าถามว่ามี emotion อะไรไหม เดี๋ยวผมขอกดแบบมั่วๆ นะครับ โอเค แม่งไม่รู้ครับ ไม่มีครับ มีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้ครับ อ่า อันนี้ปลดมาหนึ่งสอง skill อ่ะ โอเค นะครับ สำหรับผมนะครับ วันนี้ก็ขอมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ หากมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปสอบถามที่แฟนเพจของเกมได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมมาเทสกันนะครับ สวัสดีครับ